ตอนนี้เรามาที่นานะครับทุกคนนะใช่มากับน้องใช่แล้วก็ผมมาปลูกผักนะครับทุกคนนะถ้าทุกคนอยากรู้นะ
โอ้โห โอ้ยเกินตัวกูเลย
ยังสวยน้องๆเฮ้ยทุกคนผมเจออะไรด้วย เฮียทุกคนกูไม่ได้มานานเลยแล้วทุกคนดูผมเจออะไรทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ทุกคนยัดเข้ผมเจอบ้านคน ฮะ ผมเจอบ้านคนโอ้โหดูดิ เนี่ยอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่ไหน
หายแล้วเหรอ
จกมือหน่อย <laughs> ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ตามไม่ใช่เหรอ
อ๋อสวัสดีครับอยู่ช่อง Dag studiO
โอ้
เอาไหม
เนี่ย
ก็วันนี้นะครับทุกคนนะเราก็อยู่กันที่ นา เสียงมันนกนานิดนึงนะเนี่ย <laughs> นา ตอนนี้เรามาที่นานะครับทุกคนนะใช่มากับน้องใช่แล้วก็
แค่นี้
ใช่มีแค่นี้ผมมาปลูกผักนะครับทุกคนนะถ้าทุกคนอยากรู้นะก็ตอนนี้กูขอแบบว่าปลูกฝาเนี่ยก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดทีหลังก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับทุกคน
งูจะมาชกเนี่ยโอ้ โอ้ยเกินตัวกูเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยกูอยู่ฝูงข้าวเนี่ยโทรมาตามทางพี่มา
เขาบอกว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาจะไม่กัด
แต่ผู้ใหญ่โดนกัดตายเลย ตามมาตามมาทุกคนดูดิ นาผมแบบโคตรกว้างอ่ะทุกคน
คือแบบสวนทานอนอ่ะ
<laughs> โอ้ดูดิโอ้โห
ช่วงนี้มันก็โตกันหมดแล้วนะเหมือนในเกมไหมครับ
ใช่ใช่ระวังระวังตอไม้แล้วเรื่องที่ผมอยากสารภาพก็คือว่าสารภาพบาปตอนนี้เลยเนี่ย ที่เราเหยียบเมื่อกี้มันไม่ใช่นาเรา <laughs> ไม่เป็นไรอย่าไปบอกนะครับทุกคนนะใครที่นาอยู่นี่ก็ขอหน่อยครับขออนุญาตครับ เนี่ย
ฮะ
เขาดีขอไลน์ก่อน
คือ
เอาเขาดีขอไลน์ก่อน
ข่าวดี
เขาดีคือเราใกล้ถึงแล้ว
ข่าวร้าย
น้ำเต็มไป <laughs> ไอ้เหี้ยผลกรรมติดจรวดเลยยัดเข้ ตามมา
ผมจะไปซื้อรองเท้าที่กันน้ำกูจะเอาชุดนักบินอวกาศมาเดินนาแล้วเนี่ย โอ้
โอ้ยพันขา
โอ้ยอย่าแทงอย่าแทง
ระวังระวัง เย้ถึงแล้ว
อีโมจี
กูจะถึงทางแล้ว อันนั้นคือทางที่เราจะไป ไอ้
เป็นไร
มาผิดที่ถอยหลังก่อน
ถอยถอยถอย
เนี่ยใช้สูตรไหมเนี่ย
คือ
วิ่งปะ3 2ไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ออกด้วย
อ่ะ <laughs> วิ่งเร็ว พุ่งสุดพุ่งสุด ถึงแล้ว ไงครับ
การน่าจะใส่ชุดนักบินอวกาศมาเดินนะ
ถึงแล้ว
ผมยังไม่ตายได้ไง โอ้น้ำเยอะเลย
ขอจะถอดแมสนะทุกคน เนี่ย
ทุกคนครับจำตอนที่เราไลฟ์อยู่นาได้ไหม
ได้ทำไม
เรามาปลูกต้นไม้พวกนี้
ใช่
ซึ่งมันก็โตไวมาก พลาด
แตกต่างมากนะทุกคนดูดิ
ขึ้น before after
ตามนี้ after ยังสวยน้องๆ
โอ้โหทำไมติดขาเรามาบ้าง โอ้ย
อะไรเนี่ย
ดูเท้าพี่ออมดิ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเจอแหล่งน้ำเจอแหล่งน้ำ
ให้ทรัพยากรธรรมชาติได้เกิดประโยชน์เฮ้ยลงที่นี่ทำไมลงอย่างนี้เลย เปียกกว่าเดิมอีก
แล้วก็ตักน้ำมาราด
แค่นั้นเอง
ง่ายๆนะ
ทุกคนเคยทำแบบนี้ไหม
เคยไหม
เคยไหม
ไม่ใช่เด็กไม่ใช่คนแรกที่เคยทำ
ไม่ใช่คนแรกเลยนะ ทุกคนคงงงว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้จะบอกว่า
ฝนตก
ใช่ครับฝนตกติดต่อกันหลายวันต้นไม้ก็เลยโต
โตพอมันโตแล้ว
มันก็ต้นไม้ก็ยาวขึ้น
พอยาวขึ้นแล้ว
แข็งขึ้น
อ่ะ
ไอ้ต้นไม้
อ๋อแข็งแรง
นี่ ใช่นี่เห็นไหม <laughs> ได้เหรอวะลงได้เหรอวะ
มุกผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะเข้าใจ
ใช่
หรือว่าเด็กบางคนที่เวล99แล้วเฮ้ย จำได้ถึงรากต้นไม้
ไหน
นี่ราก
ช่วยเท้าหนีมันนะ
ยกไม่ขึ้น
เอา เฮ้ยทุกคนผมเจออะไรด้วย เฮียทุกคนกูไม่ได้มานานเลยแล้วทุกคนดูผมเจออะไรทุกคนต้องไม่เชื่อแน่ทุกคนยึดเข้เจอบ้านคน ฮะโอ้โหดูดิ นั่นคือบ้านคนนะครับทุกคนดูดิ ถ้าทุกคนเห็นน่ะนั่นคือบ้านคน อะไร <laughs> ทุกคนดูบ้านคนนะครับทุกคนสงสัยน่าเป็นคนทำนานะครับทุกคนเพราะว่าผมจ้างทำนานะนั่นแหละเป็นที่พักอาศัยเขาอะไรประมาณนั้นก็จะไม่ยุ่งแล้วกันนะกูมาแค่นั้นแหละกูไม่มีอะไรถ่ายจริงๆเลยนะแล้วดูไอ้เหนือทุกคน ทำอะไรของมันวะน่ะ <laughs> ปาหินลงน้ำ ติ้วกระจอกจังเลยขอลูกรัวๆหน่อยรัวๆรัวๆยี่คิดดูแล้วสวิงละ3 2เฮ้ย ปู เดี๋ยวกูขอไปดูบ้านคนก่อนนะครับทุกคนนะนี่มีบ้านคนด้วยตรงนี้นี่เพราะว่าผมจ้างคนทำนานอนนาอะไรอย่างนี้มันก็จะมีปกติทุกคนนะก็กูทำให้ทุกคนตกใจแค่นั้นแหละทุกคนมันไม่มีอะไรเลยจะทำตำเนียไว้เฉยอะเอาจริงๆอะแต่ดูนานๆไปมันก็หลอนเหมือนกันนะทุกคนดูดิเชี่ยบ้านเราอยู่กลางป่าใช่ไหม เชี่ย อันนี้คือต้นไม้ที่จะมาปลูกนะครับทุกคนนะนี่สองอันนี้เลยเป็นต้นอันนี้ก็เป็นต้นอันนี้นะครับต้นอันนี้นะครับทุกคนนะกูก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเดี๋ยวกลับไปหาเหนือดีกว่ากูมาทำไมวะกูมาเอาแค่ตำเนียวปกคลิปอะแค่นั้นเองมันมีคนเผาไฟตรงนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
น้ำสีฟ้า
อ๋อมันน่าจะทำให้น้ำใส
มันเหมือนที่คาเฟ่เขาทำไง
อ๋อโอเคน่าจะกลายเป็นคาเฟ่ซะแล้วมันกำลังคืบคลานไปนะครับทุกคนเดี๋ยวมันก็จะปนเปื้อนอย่างนี้ แล้วมันจะกลายเป็นสีฟ้า แบบนี้ใช่นั่นแหละอันนี้คือภาพ before after อะไรไม่รู้ อะไร มีอะไรอีหยัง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  มีอะไรเกิดขึ้นนะมีอะไรเกิดขึ้น
พอดีว่าเมื่อกี้ผมเจอน้ำผมก็เลยตักเอามาล้างเท้าเพราะดินเต็มตีนเลย
เนี่ยสงสัยไหมทำไมเราเอาน้ำสีฟ้ามา
ทำไม
เราจะทำให้ไอ้น้ำในตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นสีฟ้าเหมือนร้านคาเฟ่อะ
ปลามันก็จะตาย ตอนแรกก็นึกว่ามีคนมาช็อตปลาไง
เออ อะไร
เห็นตูดผมไหมเนี่ย
ตอนแรกก็นึกว่าพี่จะถีบใช่ไหมล่ะ ใช่พี่จะถีบเมื่อกี้แต่พี่สงสารเนี่ยมีเสื้อผ้าเปลี่ยนไหม
อย่า ไม่มี
อ๋อโอเคถ้าไม่มีเสร็จกูไม่มีเสร็จกู ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรสักพักมีจระเข้ออกมา
จระเข้มันจะมาทำอะไรตรงนี้
<laughs> จระเข้ลอยมาแมว
สำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้นะครับจระเข้คืออะไรนะครับ
คืออะไรอะครับ
ภาษาอีสานก็คือจระเข้นั่นเอง
อ๋อมันพูดว่าจระเข้เหรอครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับคำว่าเข้ครับ
อ๋อ
สำเนียงของภาษาอีสานก็ แตกต่างกันไปครับ
รู้สึกยังไงกับการที่พี่ทำคลิปพูดอีสาน
ก็รู้สึกว่าเป็นการพัฒนาที่ดีคือปกติเนี่ยพี่ออม
เน้นการพัฒนาที่ดีเน้นวงเล็บ
การพัฒนาที่ดี
พัฒนาที่ดี
ปกติเนี่ยพี่ออมเนี่ยก็เป็นคนที่พูดอีสานแต่ไม่ใช่อีสานจ้ะ
อีสานเทียมพูดไง
พูดเป็นพูดอีสานแบบผสมถ้าเกิดจะบอกว่าเอ้ยบ้านนู้นเขาทำอะไรพี่ออมก็จะบอกว่า
บ้านโน้นทำอีหยัง โน้นแต่จริงมันโน้นเป็นภาษากลางต้องพูดว่าบ้านที่อะไรวะ
บ้านพูน
บ้านพูน
บ้านพูนทำอีหยัง
ทำไมมันเก่งกว่ากูไอ้เหี้ย ลองพูดอีสานสักคำดิเอาแบบโรแมนติกโรแมนติกแบบเห็นแพรวาอะไรอย่างเงี้ยโรแมนติก
เออ
นี่
เอะ
คิด๊นานเลย
สุดท้ายก็นก
<laughs> เดี๋ยวถ้าอยากเห็นแฟนแฟนเหนือก็ครับแล้วก็กระทืบไลค์ให้มันถึง100ไลค์นะครับทุกคน
ลืมไปกดติดตาม IG ด้วย
ใช่ครับไอจีใคร
อ่ะ IG ของผมนะอย่าตัดมั่วเป็นของตัวเองนะ
ใช่ <laughs> เอากูด้วยอ่ะ <laughs> กูด้วย
ลืมไปกดติดตามเพจ Dag studiO ด้วย
ใช่แม่ง sub YouTube แม่งเยอะกว่าเพจแล้วตอนเนี้ย sub ตอนเนี้ย2,000 จะ400ละอ่ะ2,400
2,400
ใช่ในเพจ
ในเพจ
60เอง <laughs> ไอ้เหี้ยก็น่าอายเลย
อย่าลืมไปติดตามเพจด้วยตอนนี้ YouTube ดังและต่อไปเราจะเอา
ใช่
IG แล้วก็ Facebook
ใช่ครับแล้วก็เพจกินได้เนี่ยมากินดูดิสาธิตแม่งเลย
กินได้ แต่มันเป็นน้ำฝนกินไม่ได้นะ น้ำฝนแต่ก่อนกินได้แต่เดี๋ยวนี้กินไม่ได้เพราะว่าเขาทำโรงงานแล้ว
แต่ว่าถ้าเราติดจริงๆอ่ะเราก็ต้อง
ถ้าเกิดแบบมันเป็นการประทังชีวิตอ่ะ
กิน จริงๆอ่ะไม่มีอะไรแดกก็ไม่ไง
คือดูอย่างแบกิวดิมันยังกินจิ้งหรีดเลย น้ำจากขี้ช้างอันนั้นไม่จริงอย่าไปทำตาม
จริงเหรอจริงเหรอ
กินน้ำจากขี้ช้าง
พี่ยังไม่ได้ดูเลย
เขาบอกว่าเป็นการกินที่แบบ ผิด
บีบเอาเลยเหรอ
คือแบบหยิบมาแล้วก็บีบบิดอย่างเงี้ยบีบบิดอย่างเงี้ยบีบบิดอย่างเงี้ย
What the fuck?
เอ้ป้าพี่ออมเราไม่ได้เล่นสงกรานต์เราจะไปลงกับน้ำพ่อแม่คงคาบอก
อ่า <laughs> อะไรวะ
กูอีกแล้วใช่ไหม
<laughs>
ไอพี่คนดังคนดัง
อะไรเป็นไรมีอะไร
มายาลาบ
อ๋อ ขอถ่ายรูปดิขอถ่ายรูปดิขอถ่ายรูปดิ
ไมล่ามันดีอย่างหนึ่งมันจิ้มแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้ว่ามันจะบานตอนไหน
อันนี้เป็นต้นไม้ที่ตอนเด็กพี่ชอบเล่นมาก
ใช่คือผมมีสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับมายาลาบอย่างหนึ่งก็คือ
เคยกินเหรอ
ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
คือเพลงแรกเขาทำให้ผมประทับใจเอ๊ะไม่ใช่คนละคน
<laughs> ไอ้เหี้ยมุกอะไรนะมุกเผลอ <laughs> มุกเผลอเก๊เล่นได้ไงวะ
กูจะไปเข้าสามชาติ คือผมเนี่ยเคยแบบเฮ้ยมายาลาบตอนเจอครั้งแรกเรียนมามันจิ้มแล้วหกวิ่งไปปุ๊บน้ำตำ
จริงเหรอ
ใช่
เจ็บไหม
เจ็บดิ
หมายถึงมายาลาบเจ็บไหม
ไม่
อ๋อ
เขาไม่เจ็บแต่กูว่าเจ็บ
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคทำไมไม่ได้กูไหลจังเลยวะ
เฮ้ย
แม่งกูไหลเป็นคืนเลย
เราทำอะไรอ่ะพ่อ เราโยนลงน้ำทำไมอ่ะ
พืชสดลูก
พืชสด
เพิ่มจุลินทรีย์
พืชสด
สวยเลย ทัวร์ on the time
มา
เดินมาสโลว์แล้วพูดว่ายังอยู่รอเธอที่อัมพวาเนี่ยหนึ่งสอง ยังอยู่รอเธอที่อัมพวา เย้ จ้างแบบช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง23อะไรก็ได้ทุกคนนะจ้างมาเถอะเอาหมดเอาไง
เอาหมด
<laughs> เอาหมดครับร้อนเงิน
คือแบบเปิดไปก็มีแต่พวกเราอะ
ทีนี้เราจะไปดู บ้านผีสิงนะครับทุกคน
พี่ออมครับพี่แฟนคลับถามว่าพี่ออมมีแรงบันดาลใจมาจากช่องอะไรครับ
แฟนคลับชื่ออะไรครับเนี่ย
แฟนคลับ
มองในไลฟ์สดในไลฟ์สดแล้วอะไลฟ์สดแล้วเป็นไลฟ์สดแล้ว <laughs> ไลฟ์สดแล้วอะ
แฟนคลับคุณพิเชษนะครับคุณพิเชษคุณพิเชษ
โอเคครับ
คุณมีแรงบันดาลใจมาจาก ช่องยูทูบช่องไหนครับ
หลายช่องครับ
เขาไม่ได้มีแรงบันดาลใจเขาก๊อปมาครับ
ไปถือตัวน้ำได้ไหมเนี่ย ไปต่อไปต่อ
ไอตอนนั้นที่เรามามันยังไม่เป็นอย่างนี้เลยนี่
ใช่เพราะว่าเขาตัดจ้างเขาตัดแล้วเนี่ย จ้างเขาดูแลนาให้เขาก็ต้องตัดต้นไม้ด้วยบางครั้งเพราะมันรก
เขาเผาอะไรวะเนี่ย
เขาเผาเนี่ย
เซ็กมองดู
เย้ภูเขาแล้ววะมาอย่าเพิ่งยืนก่อนนะกัน ใครจะเดินไปก่อน
เป็นที่ต้องเสียสละ
มาไว้เดียวกัน อาบายไปโบ๊ะ
ช้า
ไปเลย ไปเลย
ลงไม่ได้เหรอทุกคน
ไปเลย ไม่ต้องมาเลยมาทำไม
ผมลงไม่ได้
โอเคนำก็ได้กูนำก็ได้มาแต่กูตกใจกับตรงนี้มากเลยอะมันคือต้นมันคือจอมปลวกที่น่ากลัวที่สุดในโลกแล้วตอนนี้แค่เนี้ย ต้องไม่เข้าไปเยอะเนาะเอาดอเอาดอ เอาดอ เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะทุกคน
ใช่
<laughs> อะไรเดี๋ยวนะ เซนเซอร์ ของดีวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยนะครับ
เว้นกันเลย
ทำตัวแจกไวไฟให้ผู้สาวแต่ใช้เน็ต19 บาทอันนี้ก็ไม่ใช่ส่งเอ <laughs> จริงเรื่องจริง เรื่องจริงด้วย
อันนี้คือหินนะครับ
อะไรนะพูดใหม่ดิอาจจะชัดหน่อย
อันนี้คือหินนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวพี่ผวนให้
อันนี้คือหินนะครับต่างชาติเขาโยนยังไงอะให้มันเป็นแบบ สะท้อนอะ
พี่เคยโยนได้พี่โยนได้แค่กระเด็นเดียวถ้าแบบเนี้ยไปแล้วก็มันตึ๊กก็ไปแค่นั้นเดียวมันก็ว่ามันต้องใช้แรงเหวี่ยงแล้วก็ความเร็วด้วยบวกความเร็ว
เขาทำยังไง นี่ยังไงสะท้อน สะท้อนมันอยู่ที่เดิม
นี่ไงวะ3 2
เวล
เฟล
เวลเวล
เอาใหม่แก้ตัวทุกคนถ้าอันนี้มันไม่เด้งผมเลี้ยงข้าวเหนือ
นี่ได้กินพิซซ่าฟรี
ต้องมีหลักการใช้สูตรฟิสิกส์ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผสมกับ มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์มีคาถาอะไรเหนือเคยรู้ไหม
คือ
วัสกาวิสกี้ไอ้เหี้ยเสียงเหมือนไอ้เหี้ยเสียงเหมือน วัสกาวิสกี้
เอาไปโยน
เฮ้ยเฮ้ยกระเด็นกระเด็น เอากระเด็นจริงทุกคนกระเด็นจริง
เอ้ยกระเด็นกระเด็นเห็นอยู่เห็นอยู่
นี่แค่เหนือบอกแล้วไม่ได้แดกไม่ได้แดก เงินกูนั้นมึงไม่ได้แดก
ทำไงอ่ะ
ย่อตัวย่อตัวก่อน ย่อตัวแล้วอยู่ตรงนี้อยู่นี่ยืนที่พี่ยืนที่พี่ตรงนั้น
ต้องแรกคาถามุสกามิสกาไหม
อาจจะเกี่ยวก็ได้
ฮะ
วัสกาวิสกี้
มุสกามิสกี้เมากระเด็น
ไอ้เหี้ยคาถาเสื่อมแล้วนะใช่ไหมคาถาเสื่อมเหร
โอมนะหมูผมจะปาอย่างนี้ทุกวัน
อย่อตัวก่อน เอาจริงว่ะเจ๊เข้เอาแล้วเอฟเฟกต์ตะลึงมาแล้วดึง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 จิ้วดึงดึงดึง อะไรของมึงเนี่ย
ปาหัวแตกตายเลย
ไปไปไป
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
แยกย้ายแยกย้ายแมวแมวแล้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 ว เดี๋ยวผมขอปลูกผักก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายอีกทีนึงเจอกันเจอกัน
เจอกัน
ปิดมือปิดมา
บ๊ายบาย
ทุกคนอยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะ5 โมงแล้วนะทุกคนอยากจะบอกว่าฝนตก ฝนตกฝนตกแล้วทุกคนยึดขี้คุณต้องไปหลบต้นไม้เนี่ยทุกคนขอบคุณต้นไม้เลยนะขอบคุณครับขอหลบไปนึงนะทุกคนนะเนี่ยโคตรอันตรายเลยเฮียฝนตกทุกคนดูขี้เป็นเม็ดๆเลยทุกคนเห็นเปล่าเป็นเม็ดเลยอ่ะเชี่ยดูดิ เชี่ยแล้วกูจะเดินกลับยังไงเนี่ยผมเพิ่งรู้มานะครับทุกคนนะก็น้ำอันนี้นะครับทุกคนมันจะช่วยทำให้ต้นไม้ทุกคนนะมันแบบมันสวยนะครับทุกคนน้ำอันนี้เขาเรียกว่าอะไรดีอาหารเสริมอ่ะน้ำเสริมอ่ะมันช่วยเสริมให้ต้นไม้มันสวยแล้วก็มีลายลวดลายขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่นั่นแหละมันไม่ใช่สารพิษนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะมันก็จะสวยทุกคนดูดิอันนี้มันยังไม่แบบละลายทุกคนนะเพราะมันละลายมันจะฟ้าตรงนี้หมดเลยใช่ตอนนี้เหนือกำลังตกปลาอยู่เห็นไหมเหนือนั่นน่ะนี่ เยเค กี่ตัวละผ่านมา1 ชั่วโมง
ฝน ต้องเข้าใจด้วยว่าฝนมันตก
โอ้ทุกคนดู ว้าวมันทำให้ต้นไม้มันคึกอะพวกไงมันคึก แล้วก็ทำให้ต้นไม้โตเร็วขึ้น no สารเคมี no นี่ no สารเคมี สีใดวันเนี้ย
ปลาสักตัวกลับไปย่างกินอยู่บ้าน
โยวะ ตอนนี้ก็
บ้านกันแล้ว
นี่มาหายายเดี๋ยวคลิปนี้ไปเดี๋ยวก็เห็นนา ปลาเต็มเลย
ปลาเต็มเลย
มีปลาอยู่บ่
ไปตรงไหนยังหูจังว่ามีปลามันบ่อนบ่
ใช่ปลาทิพย์
ติ
เนี่ยไอ้ไหนตกได้ตัวนึง
ใช่
ปลาใบไม้
ปลาใบไม้จับไปนึกว่าปลาใบไม้เนี่ยต้นไม้ที่เราไปปลูกอ่ะ
อืม
สูงเท่านี้
เอา
เท่าออมเนี่ยเท่านี้
เอาคือสูงไว้แท้
โมโหมันดุงมันดึงขึ้นมันดุงขึ้นมันแข็งขึ้น
อ่ะ มันน้ำเยอะ
เยอะ
เออมันกินน้ำมันโตเร็วต่อ
ดีแล้วที่ยายไม่ไป
อืม
ถ้ายายไปอ่ะขายายจะจวดร้อน ร้อนนี่จริงอ่ะมันหนักจริง มันหนักจริง
ติ
ก็วันนี้เป็นยังไงเป็นนะ
เหนื่อย
เหนื่อยเป็นไงรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกว่า
ท้อ เหนื่อยตั้งแต่เปิดช่องแล้ว
เหนื่อยแต่เปิดช่อง
ดงข้าวโคตรเยอะเลยเฮีย
อุทกภัย
อุทกภัยของจริงอ่ะแล้วก็ฝนตกอุปสรรคมีทุกที่
แล้วก็ตกปลาแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ได้แต่ใบไม้
ใช่ได้ปลาใบไม้ ปลาใบไม้ด้วย
สาระในคลิปนี้ก็คือ เรียนรู้ชีวิตในนา
ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วก็อย่าไปตก
อย่าไปหวังตกปลาอยู่ในนา
อย่าไปหวังตกตา
สาระในคลิปนี้นะครับทุกคนฝากช่องใหญ่ทุกคนนะอะไรช่องใหญ่อะไรช่องใหญ่อะไรช่องใหญ่อะไร
ช่องยาย ใช่ยายแอนทรีด็อกนะครับ
<laughs> มือแปลกๆเลย
นี่ไง
ลูกเสือลูกเสือลูกเสือ
ทรีด็อกนี่ไงทรีด็อก
ปิดคลิปเลยกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
ไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งกุ้งกิ้งสมาลิงกุ้งไก่สมาไลกุ้งกิ้ง
กดแชร์ ตาม สลังกองกองกังกองกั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 ง
เราจะมีคลิปเพิ่มเติมอีกประมาณ 2-3 คลิปหลังจากคลิปนี้ลง
ใช่ โคตรเหงาไอ้เหี้ยแม่งวันเดียวแม่ง3คลิปไป
วันเดียว3คลิปอ่ะและคุณจะเห็นผมทำกับข้าวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย See you again next time
ปวดขาเลยเหี้ยตะคริวแดกเนี่ย
ฟรุฟรุฟรุ